สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็สวัสดียามเย็นนะครับ FC ก็มาถ่ายคลิปเนาะ วันนี้ก็ไปช่วงเช้าเนาะ ขึ้นไปหยอดน้ำกรดนะครับ FC แต่เช้านะครับที่ภูหลวงเนาะ หยอดน้ำกรดให้ช่างพงนะครับ ก็ไปช่างพงไปไถนาให้เขานะครับ FC รับจ้างเนาะ ผมก็ลงมาก็ถ่าย ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ FC วันสองวันเนาะ ก็เหนื่อยเนาะ เพราะว่าไปกรีดยางนะครับ FC เปิดหน้ายางเนาะ ให้เปิดหน้ายางเขาด้วยสิ รับจ้างเนาะ กรีดยางนะครับ FC ไปกับช่างพงเนาะ ไปสามคนทั้งผม ไปช่วยกัน ก็ 2 วันนะครับ FC เมื่อวานนี้ 2 วัน 3 วันแล้วนะครับ FC เนาะ วันนี้ก็ไปเปิดหน้ายาง ไปกระตุ้นสองสวนนะครับ FC วันนั้นใส่ทั้งเปิด ทั้งใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็ยังไม่ใส่อีกหนึ่งสวนเนาะ รอดูวันพรุ่งนี้นะครับ FC จะไปใส่ปุ๋ยเนาะ กับคอกมาลงมาดูตะกร้า ตะกร้าเนาะ ที่หว่านนะครับ FC โอ้ย น้ำก็แห้งหมดแล้วนะครับ FC เขียวแล้วนะครับ FC น้ำแห้งหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยขึ้นมาเอาน้ำเนาะ จากบนภูเขาที่พวกผมไปต่อมาเนาะ FC มาต่อมาใช้เนาะ อยู่นี่ เขียวแล้วครับ FC โอ้ ไม่ได้เอาน้ำ ปล่อยน้ำเข้ามาเนาะ แห้งแล้วนะครับ FC น้ำก็ เดี๋ยวให้พ่อเนาะ ว่าให้คุณตานะครับ FC เอาน้ำมาใส่เนาะ น้ำแห้งแล้วนะครับ FC เพราะว่าช่วงนี้เนาะ วันนี้นี่ฟ้าร้องนะครับ FC ฟ้าร้องดังตึงตังตึงตังไม่ตกนะครับ FC เนาะ ตกมาวันนั้นนี่แรง ก็พอได้หว่านกล้า ไม่ได้ไปขึ้น ไม่ได้ไปหาอยู่หากินหลายวันแล้วนะครับ FC เปิดหน้ายาง บรรยากาศนะครับ FC ภูตากมองเนาะ ภูกระโล้นนะครับ FC โอ้ย พูดถึงภูกระโล้นนะครับ FC เนาะ ก็ไม่ได้ขึ้นไปหาเห็ดนะครับ FC หาเห็ดเผาะนานแล้วเนาะ คงจะออกเยอะหรือว่าไม่ออกเนาะ วันนั้นไปเห็นเนี่ยมันยังเล็กๆอยู่นะครับ FC ฝนไม่ตกใส่อีกแล้วนะครับ FC ตั้งแต่วันนั้นเนาะ ไม่กาก็ นี่ครับ โอ้ เหี่ยวแห้งหมดแล้วนะครับ FC มันจะพอหรือเปล่าเนาะ ทีนี้น้ำแห้งข้าวก็ไม่ออกเท่าไหร่ โอ้ ครับ ก็ออกเยอะอยู่นะครับ FC เนาะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับ FC โน่นนะครับ FC โอ้ พูดถึงภูเขาเนี่ยก็เริ่มใบไม้ก็เริ่มเขียวแล้วครับ FC เนาะ เพราะว่าฝนตกบ่อยแล้วนะครับ FC ฝนตกดินเปียกใบไม้ก็เขียวชอุ่มเลยนะครับ FC เนาะ ไม่เหมือนช่วงฤดูแล้ง โอ้ย ฤดูแล้งนี่ผมเห็นแล้วนะครับ FC ต้นไม้แทบไม่มีใบเลยนะครับ FC เนาะ ภูเขาโล้นยิ่งหนักเลยนะครับ FC ภูเขาโล้นยิ่งหนัก ไม่มีต้นจิกต้นลังเนาะ ไม่มีน้ำด้วยนะครับ FC สมชื่อจริงๆ ภูเขาโล้นนะครับ FC เนาะ โน่นนะครับ FC ตรงนี้เนาะ ภูเล็กๆ แบบนี้นะครับ FC แต่เวลาขึ้นไปนี่ โอ้ ไม่ใช่ภูเขาโล้นธรรมดานะครับ FC เหนื่อยเหมือนกันเนาะ นี่ เอาน้ำจากส่วนตัวเนาะ จากบนภูเขานี่ ที่ต่อลงมาใช้นี่ปล่อยลงสระนะครับ FC เนาะ เห็นปลายุ่งยักยุ่งยักอยู่นะครับ FC เห็นไหมครับ ท้องฟ้านี่ ตรงกลางนะครับ FC คล้ายๆ กับคนใส่แว่นตาเนาะ แจ๋วเลยนะครับ FC ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ FC ไปเปิดหน้ายางเนาะ ไม่มีเวลาที่จะถ่ายเลยนะครับ FC ไม่รู้จะ ไม่มีคนถ่ายให้เนาะ น้องไอเดียก็ไปด้วยนะครับ FC เมื่อวานนี้ใส่ปุ๋ย ใส่กับช่างพงสองคน ทั้งขุดทั้งใส่ เวลาใส่ ถ้าตอนขุดนี่เดินนะครับ FC ตอนใส่ปุ๋ยนี่ เอาปุ๋ยลงใส่ดินนี่ นั่งรถนะครับ FC เนาะ มันสุดยอดแล้วล่ะครับ FC โอ้ย น้ำแห้งแตกระแหงเลยนะครับ ดิน สุดยอดแล้วเป็นแบบนี้ ข้าวก็ มันจะพอหรือเปล่าเนาะ กล้าปีนี้นะครับ FC มันนิดหน่อยเองนะครับ มันห่าง บ้านผมเรียกว่าห่างนะครับ แบบนี้ ส่วนภูหลวง นี่ครับ ภูทำพระ ก็ช่วงนี้เนาะ นี่ชาวบ้านก็พากันไถฮุดนา ไถฮุดนาเพื่อจะหว่านข้าวหรือว่าหยอดข้าวนะครับ FC เนาะ เยอะนะครับ FC มีแต่รถไถวุ่นๆ วิ่งไปวิ่งมาอยู่นะครับ FC เอา คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ FC ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ